วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ ไปชมบรรยากาศในสวนของพี่จอยที่ จังหวัดน่านนะคะ เป็นสวนยางพารา เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็พี่จอยมีประกาศขายด้วย สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยขอหยุดในเรื่องของการทำเหรียญสะสมกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าพี่จอยออกต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เข้าสวนนะคะ พี่จอยมาสวนที่จังหวัดน่าน สวนยางพารานะคะ ให้ชมบรรยากาศที่ ร่มรื่นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาพี่จอยปิดหน้ายางนะคะ เห็นต้นยางไหมคะที่จะมีสีแดงๆแบบนี้นะคะ คือเราใช้ปูนแดงป้ายตรงแผลที่เรา กรีดยางกันมา เราก็ปิดหน้ายางนะคะ เพราะว่า จะเป็นช่วงที่จะเข้าหน้าฝนช่วงที่ผ่านมา หลังจากนั้นเราปิด2 เดือน ฝนตกหนักเราก็มาเปิดหน้ายางใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เปิดหน้ายางได้ครบ เกือบ1 เดือนแล้ว พี่จอยก็เลย มาขายขี้ยางก้อนนะคะ วันนี้เข้าสวนก็ให้คนงานเก็บขี้ยางก้อนนะคะ เราก็ ขายในช่วง2 เดือนที่พี่จอยไม่ได้มานะคะ บรรยากาศก็เช่นเคยนะคะ ในสวนก็ร่มรื่นสวยงาม แล้วก็พี่จอยก็ยัง หลายๆคนมีโทรมานะคะว่าพี่จอย ขายยางเท่าไหร่มี กี่ไร่อะไรนี้นะคะ จะมาซื้ออย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆเอาข้าวจริงๆก็ไม่เห็นคน ที่ จะซื้อจริงๆยังไม่มีนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่า ขอคนที่พร้อมนะคะ ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องโทรมานะคะ เอาพร้อม เอาเป็นว่าคนไหนพร้อม ท่านไหนพร้อมที่อยากจะมีสวน ยางพาราที่มีความสวยงามร่มรื่นแบบนี้ มีทางเข้า2 ทางนะคะ แล้วก็ติดกับหมู่บ้าน ติดกับ ใกล้กับถนนดำนะคะ ก็จะ มีการ ประกาศขายหลายครั้งเหมือนกันนะคะ พี่จอยเคยประกาศขาย แล้วก็ราคาเราก็ตกลงกันได้ สวนยางก็อยู่ที่ ประมาณ 63 ไร่ 3 งานนะคะ พี่จอยก็มีปลูกทุเรียนไว้ 5 ต้น ก็เริ่มโตกันแล้วนะคะ ทุเรียนก็เริ่มโตแล้ว ปี 2 ปี นี้อาจจะติด ลูกก็ได้นะคะ เพราะว่าปีนี้มีออกดอกแล้ว แต่ก็ร่วงไป เพราะว่าปีนี้เป็นอะไร เป็นปีที่มีความแห้งแล้งมากๆนะคะ ฝนตกน้อย ฝนตก ไม่มากเหมือนทุกปีนะคะ ปกติเดือนนี้ฝนจะตกชุก แต่กับว่า ตกไม่เยอะนะคะ ตกน้อย ก็ถือว่ายังแล้งอยู่นะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ในสวนก็ พอมีตกบ้าง ก็ยังร่มรื่นนะคะ สวยงาม ผลผลิต ก็ดีมากเลยเหมือนกันนะคะสำหรับยางพาราหลายคนก็ถามว่าขายทำไมนะคะทำไมถึงขายอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วไม่อยากขายนะคะ แต่ว่า เราสองคนตายายก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะคะขับรถก็ไกลจากพิจิตรกว่าจะไปสวนก็โมโหมีความเหนื่อยพอสมควรนะคะ แล้วก็ เราก็ไม่ได้มีบ้านอยู่ที่น่านนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องนอนรีสอร์ทโรงแรมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ลูกๆก็ไม่เอา เราทำเพราะเราชอบ แต่ ไม่มีใครสานต่อ ในเมื่อไม่มีใครสานต่อ เราจำเป็นที่จะต้องขายนะคะ ขายเพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดหน้ายางตอนนี้ก็ ขายล็อกแรกแล้วต่อไปก็ทุกเดือนหนึ่งก็ต้องมา2หนนะคะ ขึ้นเหนือ จากพิจิตรมา จังหวัดน่านก็ประมาณ 500-600 โลเลยทีเดียวนะคะ ขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ถือว่า เรา อายุเยอะแล้วการขับรถทางไกลก็มีความที่ จะ หวือหวาหรือว่าจะขับเร็วขับทำเวลาเหมือนสมัยที่เรา อายุ ไม่มากไม่ได้แล้วนะคะ ต้อง มีความระมัดระวังมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของสวนนะคะ สวนของเราก็จะมี ลำห้วยนะคะล้อมรอบ ไม่มีติดกับใครนะคะ จะมีความ สวยงามต้นยางสวยมากๆเลยนะคะ พี่จอยเปิดกรีดยางมาก็ประมาณ5 ปีมาแล้วนะคะ5ย่างเข้าปีที่6นะคะ วันนี้ก็ชมบรรยากาศก็จะมีคนงานเก็บขี้ยางอยู่นะคะ ราคายางก็จะมีขึ้นมีลงนะคะแล้วแต่ ว่าช่วงเวลานั้นๆจะขึ้นหรือลงนะคะแต่ก็อยู่ได้นะคะอยู่ได้ถือว่าโอเคเลยนะคะ พี่จอยก็ไม่ได้ แบบว่าต้องขายอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าใครที่รักและก็สนใจจริงๆก็ คุยกันรู้เรื่องคุยกันได้ ก็โอเคนะคะ เรา พอใจในราคานี้เราก็จะขายแต่ขอคนที่ จริงจังจริงใจจริงๆที่จะต้องการจริงๆนะคะ นี่ค่ะทางขึ้นทางลงก็จะมี2ทางนะคะ ก็จะห่างจากถนนดำ ด้านหน้าห่างจากถนนดำก็ประมาณกิโลกว่าๆนะคะด้านหลังก็จะเป็นถนนที่ติดกับถนนอบจ.นะคะ เขาก็จะมีลาดยางเข้ามาแล้วประมาณ 2-3 โลนะคะแต่ยังลาดไม่ถึงสวนพี่จอยนะคะ อนาคตก็ไม่แน่นะคะเขาก็จะค่อยๆทยอย ลาดยางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือยางที่เราเก็บยางก้อนนะคะ นี่ค่ะอันนี้รถจะขึ้น ได้ทั้งสองทางนะคะขึ้นไปถึงขนำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงทางด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นติดลำห้วยนะคะแล้วก็จะมีต้นทุเรียนด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะคือต้นทุเรียน ที่พี่จอยปลูกไว้ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ <coughs> ขออภัย บรรยากาศที่ดีมากๆเลยสำหรับ ที่จังหวัดน่านนะคะถ้าใครชอบบรรยากาศอากาศก็เย็นแล้วก็ อากาศดีนะคะแล้วก็มีภูเขาลำเนาไพร เยอะแยะมากมายที่จังหวัดน่านถ้าใครชอบธรรมชาติแบบนี้ก็ อยากจะมาอยู่ช่วงเกษียณนะคะติดต่อพี่จอยมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ พี่จอยขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าสนใจติดต่อพี่จอยได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ